BLEACH เทพมรณะ
โอ้โหดูว่าเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันโชว์ให้ดูเอง มาเริ่มกันเลย
เหมียวหกปี
อกหักรักตุ๊ดตุ๊ดมันสมถุยถุยรองเท้า
คุโรซากิคุง
จะทำให้มันจบ เดี๋ยวนี้แหละเรื่องโดยอาจารย์โทริยาม่า
ไอสัตว์นั่นดับกันหมด
ไอ้กุยไอ้นายระวังแฮมสเตอร์บ้าเลือดด้วยล่ะมันอยู่แถวนี้ล่ะ
พระซูโลเนี่ยมันก็เอามาได้เนาะ ปลาตากแห้งพวกที่ไม่ส่งงานตรงเวลานะ
ก็จะโดนข้าเย็ดตูดยังไงล่ะ
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสางบ่เย็นก็ยัง I love you ความมั่วซั่วกันไปใหญ่
บ้านใครวะทำไมที่กูเขียนกระดานไม่ได้สัก เรื่องของมึง
เฮ้ยมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอ่ะฟังปะ
ตอนนั้นสมัยตอนกูเรียนช่างนะจะด่ากูเหี้ยก็ได้เหี้ยจริงๆ
ตอนนี้นะได้เวลาเปิดไฟเลี้ยวแล้ว สร้างโดยสตูดิโออะไรก็ไม่รู้กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เทพมรณะภาค
อ่ะตายแล้วเหรอ
เรซึกะ ปี สองพันยี่สิบสอง เดือนตุลาคม BLEACH เทพมรณะสงครามเลือดพันป้าแตน ไปดูเถอะกูขอร้องละไอ้เหี้ยทำดีจริง